ครับคราวนี้ผมจะเข้ามาสู่ประเด็น บรรยายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการจัดการโลจิสติกส์ของข้าวแล้วนะครับว่าเพื่อให้เราเห็นว่าไอ้การจัดการโลจิสติกส์ของข้าวเนี่ยมันมีความสำคัญอย่างไรนะครับนี้มันเกิดมาจากงานที่ผมเนี่ยเคยสนใจศึกษานะครับเป็นวิทยานิพนธ์ของนิสิตมหาวิทยาลัยเกษตรว่าตกลงเนี่ยข้าวไทยเนี่ยยังอร่อยที่สุดจริงหรือไม่งานวิจัยนี้ทำนานแล้วครับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ก็คือประมาณ เจ็ด ปีที่แล้ว แต่อยากจะเล่าให้ฟังว่า ในสุดท้ายเนี่ยเราพบว่าอะไรมันคือหัวใจสำคัญในการจะรักษาคุณภาพของข้าว ซึ่งมันก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องโลจิสติกส์ที่เราคุยกันวันนี้นี่เอง แต่ขออนุญาตเล่าย้อนก่อนนะครับว่าการทดลองเรื่องนี้เราทำยังไง ครับการทดลองเรื่องนี้เราทำโดยการให้มีการชิมข้าวในสองลักษณะนะครับลักษณะแรกในภาษาทางธุรกิจเรียกว่า blind test blind test แปลว่าคนที่ชิมข้าวเนี่ยทราบว่าข้าวแต่ละถ้วยที่เอามาให้ชิมเนี่ยเป็นข้าวอะไรนะครับเราได้นำข้าวจากพม่าข้าวจากเวียดนามนะครับแล้วก็ข้าวจากประเทศกัมพูชาคือข้าวผกามะลิมาให้ชิมแล้วก็ข้าวประเทศไทยเนี่ยเรามีสองตัวอย่างก็คือข้าวหอมมะลิจากทุ่งกุลาแล้วก็ข้าวหอมที่หอมมะลิจริงๆก็หอมมะลิเหมือนกันแต่มาจากอำนาจเจริญนะครับแล้วเราก็ให้มาลองคนไทยมาชิมกันว่าชอบมากน้อยแค่ไหนนะฮะโดยให้คะแนนศูนย์ถึงสิบคะแนนแล้วก็ยินดีที่จะจ่ายนะฮะคือจะซื้อข้าวนี้ในราคาเท่าไหร่นะครับ ก็อันนี้เป็นลักษณะแบบที่เรียกว่า blind test เพราะงั้นคนชิมก็จะทราบว่าข้าวที่ตัวเองกำลังชิมอยู่เป็นของประเทศไหน อีกอันนึงเป็นการชิมในลักษณะที่เราเรียกว่า blind test blind ที่แปลว่าตาบอดนะครับเพราะงั้นคนชิมเนี่ยจะไม่ทราบนะครับว่า ถ้วยแต่ละถ้วยที่ชิมนั้นเป็นของใครนะฮะแต่เป็นห้าจริงๆห้าถ้วยเหมือนกันห้าถ้วยคือเหมือนแบบนี้แต่เวลาชิมจะไม่บอกว่าถ้วยนี้เป็นของใครแล้วก็ให้คะแนนความชอบในแต่ละถ้วยแล้วก็ให้คะแนนความยินดีจ่ายนะครับซึ่งในกรณีของ blind test เนี่ยเราก็จะให้คนชิมเนี่ยช่วยลองทายด้วยว่าลองทายซิว่าถ้วยไหนเป็นข้าวหอมมะลิของไทยนะครับ ซึ่งผลการทดสอบนี้ออกมาน่าสนใจมากนะครับว่าปรากฏว่ากลุ่มที่ทราบแหล่งที่มานะที่ทราบเรียกว่า blind test คือตอนชิมรู้ว่าข้าวมาจากไหนจะเห็นว่าคะแนนข้าวหอมมะลิไทยพุ่งกระฉูดเนี่ย แปดจุดสองแปด นะครับเป็นอันดับหนึ่งนะสูงกว่าอันอื่นเยอะเลยสูงกว่าหอมอำนาจเจริญด้วยสูงกว่าผกามะลิกัมพูชาด้วยนะครับ ส่วนข้าวที่คนไทยเราไม่ค่อยชอบก็เป็นพม่า เวียดนามอาจจะต้องขออนุญาต ชี้แจงนิดหนึ่งว่าตอนหลังจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นต้นมาเวียดนามมีพันธุ์ใหม่ไอ้พันธุ์ไอ้การทดสอบนี้ผมทำในปี ห้าเจ็ด ห้าแปด เพราะงั้นก็จะเป็นพันธุ์เก่าของเวียดนามนะครับเพราะงั้นเวียดนามพันธุ์ใหม่ผมได้ลองชิมนะก็อร่อยขึ้นกว่าเดิมเยอะแต่ไอ้ตอนปี ห้าเจ็ด ห้าแปด เออไม่อร่อยจริงๆนะครับอันนี้ก็เล่าให้ฟังนะคราวนี้จุดสำคัญไม่ได้อยู่ที่แท่งสีฟ้าครับจุดสำคัญอยู่ที่แท่งสีแดงแท่งสีแดงก็คือกลุ่มที่ไม่ทราบแหล่งที่มานะครับจะเห็นว่าข้าวหอมมะลิไทยนะฮะกลุ่มที่ทราบแหล่งที่มารู้ว่าเป็นหอมมะลิไทยบอกว่าอันนี้อร่อยชอบมากเนี่ยถึง แปดจุดสองแปด แต่ว่ากลุ่มที่ไม่ทราบแหล่งที่มาบอกว่าชอบมากที่สุดเนี่ย หกจุดแปดห้า นะหมายถึงว่าชอบและให้คะแนนโทษครับ หกจุดแปดห้า เต็มสิบ เห็นความแตกต่างไหมครับ ในขณะที่กลุ่มที่ไม่ทราบแหล่งที่มาเนี่ยนะครับปรากฏว่าให้คะแนนผกามะลิของกัมพูชาเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับที่ เจ็ดจุดสองสี่ นะครับเราจะเห็นเลยว่าตอนนี้มันมีปัญหาว่าคุณภาพข้าวของไทยถ้าเราไม่รู้ว่าจานนี้เป็นข้าวของไทยเอาเข้าจริงๆเราเหมือนกับจะไม่สามารถแยกความแตกต่างได้นะครับและเราก็อาจจะมีอคตินะในการที่เราก็ชอบข้าวของไทยเวลาเราชิมแบบ brand taste เราก็จะบอกว่าข้าวของไทยอร่อยสุดแต่พอเราชิมแบบ by taste เนี่ยปรากฏว่าเราไปมองเห็นข้าวของกัมพูชาเราชิมไม่ใช่มองเห็นเราชิมแล้วเราบอกว่าข้าวของกัมพูชาอร่อยสุดนะครับ เช่นเดียวกับไอ้ความยินดีที่จะจ่ายก็เหมือนกันนะครับเราจะเห็นว่ากลุ่มที่ชิมแบบ brand taste ก็คือรู้ว่าที่มาคืออะไรบอกว่าข้าวหอมมะลิของไทย ยินดีจ่ายที่ ห้าสิบสี่จุดแปดหก นะครับแต่พอเป็น กลุ่มที่ไม่ทราบแหล่งที่มาเหลือ สี่สิบแปดจุดเจ็ดสาม นะครับก็เรียกว่าลดไปประมาณสัก หกถึงเจ็ด บาทนะในทางตรงกันข้ามผกามะลิกัมพูชาเนี่ยเพิ่มขึ้นประมาณ แปด บาทนะแต่กลุ่มที่ไม่ทราบแหล่งที่มายินดีจ่ายที่ สี่สิบสาม เอ่อโทษครับกลุ่มที่ทราบแหล่งที่มายินดีจ่ายที่ สี่สิบสามจุดเก้าหก นะฮะและกลุ่มที่ไม่ทราบแหล่งที่มายินดีจ่ายที่ ห้าสิบเอ็ดจุดสามห้า เลยทีเดียวนะครับเรียกว่า จ่ายแพงมากนะครับสำหรับกรณีของผกามะลิกัมพูชาถ้าเราไม่ทราบว่าเป็นของกัมพูชานะครับและถ้าเราดู ลงไปในรายละเอียดว่าแล้วคนไทยทายนะกลุ่มที่ไม่ทราบแหล่งที่มาทายว่าข้าวอันไหนเป็นข้าวไทยคำตอบคือเขาก็ไปทายว่าข้าวผกามะลิของกัมพูชาเนี่ยคือข้าวของไทยด้วยนะครับเพราะงั้นอันนี้ก็กลายเป็นปัญหามากทีเดียว แต่ในการวิเคราะห์ในรายละเอียดเนี่ยสิ่งที่เราพบว่าเรายังนำประเทศอื่นๆอยู่ก็คือความหอมของข้าวแต่ความหอมของข้าวตอนนี้เรามี ความหอมเนี่ยลดลงนะครับซึ่งไอตัวความหอมของข้าวเนี่ยมันมาจากสารเคมีที่ชื่อว่า ทูอะเซติน วัน ไพโรไลนะครับหรือที่เราจะเรียกย่อๆว่า ทู เอ พี นะครับความหอมของข้าวเนี่ยมาจากค่า ทู เอ พี ซึ่งมันเริ่มต้นมาจากพื้นที่ปลูกนะครับถ้าพื้นที่ปลูกเนี่ยมีลักษณะเป็นดินทรายมีความแล้งเนี่ยค่า ทู เอ พี ตัวนี้มันจะสูงนะครับในแผนที่ทางด้านซ้ายมือแล้วก็แผนที่ทางด้านขวามือเนี่ยมันจะบ่งบอกว่าจุดไหนที่มีค่า ทู เอ พี สูงนะครับเราจะเห็นว่าที่อำนาจเจริญนะครับจะมีค่า ทู เอ พี สูงมากนะครับย้ำนะฮะอำนาจเจริญเนี่ยจะมีค่า ทู เอ พี สูงมากถ้าเราย้อนกลับไป ถ้าดูกลุ่มที่ไม่ทราบแหล่งที่มาเนี่ยเขาจะยินดีจ่ายข้าวข้าวหอมจากอำนาจเจริญเนี่ยสูงกว่าข้าวหอมมะลิด้วยซ้ำนะครับความชอบก็สูงกว่าด้วยนะครับเพียงแต่ว่าเวลาเราคนไทยเราคุ้นเคยกับข้าวหอมมะลิและเราพูดว่าข้าวหอมมะลิไทยเราก็จะบอกว่าเรายินดีจ่ายมากกว่าแต่ถ้าเราไม่รู้เทียบระหว่างข้าวหอมมะลิที่มาจากทุ่งกุลากับอำนาจเจริญณวันนั้นที่เราทดสอบข้าวหอมมะลิที่มาจากอำนาจเจริญมีความยินดีจ่ายมากกว่าด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลที่อยากจะเล่าสู่กันฟังเพราะงั้นไอการที่เราจะมีค่า ทู เอ พี มากเนี่ยก็จะอยู่ที่เรื่องของแหล่งการเพาะปลูกแต่มันไม่ได้แค่เรื่องแหล่งการเพาะปลูกเท่านั้นครับมันอยู่ที่ว่าเราจะมีอินทรีย์วัตถุในดินเนี่ยมากน้อยแค่ไหนนะครับเพราะงั้นในการปลูกข้าวให้มันหอมเนี่ยสิ่งที่มันจำเป็นเนี่ยก็จะต้องมี อินทรีย์วัตถุค่อนข้างมากนะครับแล้วก็มีค่าสังกะสีนะครับแล้วก็ฟอสฟอรัสนะฮะที่มันจะเป็นตัวสำคัญที่จะทำให้ ข้าวเนี่ยมันมีความหอมเพิ่มขึ้นนอกจากนั้นก็คืออุณหภูมิเนี่ยจะต้องไม่ค่อยสูงนะครับในช่วงระยะระยะเวลาระหว่างออกรวงถึงเก็บเกี่ยวถ้าปีไหนอุณหภูมิสูงความหอมของข้าวจะลดลงนะครับถ้าอุณหภูมิสูงปริมาณ ทู เอ พี หรือความหอมของข้าวหรือสารหอมเนี่ยก็จะลดลงถ้าอุณหภูมิต่ำลงปริมาณสารหอมก็จะเพิ่มขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นโจทย์สำคัญมากแต่ยังไม่ได้เกี่ยวกับโลจิสติกส์ใช่ไหมครับอันนี้เป็นเรื่องการปลูกนะครับก่อนจะเข้าสู่โลจิสติกส์เอาเรื่องการปลูกอีกเรื่องนึงก็คือว่า ถ้าหลังจากออกดอกแล้วมีการขาดน้ำนะครับก็คือเอาน้ำออกไปได้นะครับแล้วก็ทำให้มันมีความแห้งนะครับ ประมาณเจ็ดวันนะครับหลังจากออกดอกเนี่ยข้าวก็จะมีความ มากที่สุดนะครับ คราวนี้หลังจากนั้นเนี่ยมันจะเริ่มมาสู่โลจิสติกส์แล้วก็คือหลังจากที่เราปลูกข้าวในพื้นที่ที่หอมในอุณหภูมิที่เหมาะสมมีปริมาณสารที่เหมาะสม นะครับข้าวที่เกี่ยวแล้วนะครับหลังจากออกดอกนะครับประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ วันจะมีความหอมมากกว่าข้าวที่เก็บเกี่ยวในระยะหลังออกดอก สามสิบห้าถึงสี่สิบ วันคือพูดง่ายๆว่าเก็บในระยะพับพึงจะมีความหอมมากกว่านะครับแล้วถ้าเกิดเราไปลดความชื้นโดยวิธีการตากแดดอันนี้คือโลจิสติกแหละนะครับลดความชื้นโดยวิธีการตากแดดจะมีค่า ทู เอ พี มากกว่าวิธีการอบนะครับลดความชื้นโดยวิธีตากแดดจะมีค่า ทู เอ พี หรือสารหอมมากกว่าการอบเพราะงั้นตอนหลังเนี่ยเราจะนิยมว่าเราตากแดดยากใช่ไหมครับไม่ค่อยมีที่ตากเราก็ขายข้าวเขียวหรือขายข้าวเปียกเนี่ยนะครับแล้วก็ให้เขาไปอบ ซึ่งมันก็จะทำให้ปลายทางเนี่ยมันมีสารหอมน้อยลงข้าวเราก็จะมีความหอมน้อยลงนะครับปริมาณ ทู เอ พี จะลดลงตามระยะเวลาในการเก็บรักษาด้วยนะครับแล้วก็จะแทบไม่เหลือเลยหลังจากห้าเดือนเพราะงั้นเราควรจะสีข้าวแบบสดใหม่นะครับไม่ใช่ สีเป็นข้าวสารแล้วก็เก็บเอาไว้นานนะครับซึ่งตอนนั้นตอนจำนำข้าวเนี่ยเคยมีปัญหานี้เพราะว่าโรงสีก็จะสีเป็นข้าวสารไว้ก่อนเลยแล้วก็เก็บข้าวสารเอาไว้ซึ่งมันก็จะมีปัญหาอันดับหนึ่งคือเรื่องมอดอันดับสองก็คือเรื่องสารหอมหรือค่า ทู เอ พี ที่ลดลงนะครับเพราะงั้นอันนี้ก็เป็นสองประเด็นที่อยากจะฝากเอาไว้นะครับ นั้นอันนี้ก็เลยกลายเป็นสรุปว่าถ้าเราจะกู้กลิ่นข้าวหอมไทยคืออยากจะให้เรามันมีความหอมนะครับสิ่งที่เราต้องทำก็คือเลือกพื้นที่ที่เหมาะสมใช้พันธุ์แท้นะครับปรับปรุงดินด้วยอินทรีย์วัตถุนะครับเก็บเกี่ยวในระยะพับผึ่งนะครับลดความชื้นนะผมลืมพูดไปเก็บรักษาข้าวอย่าให้ร้อนมากนักนะครับใช้วิธีการตากแดดแทนการอบนะครับแล้วก็เวลาเราสีข้าวเราก็สีด้วยความสดแล้วก็ก่อนที่เราจะบริโภคเราลองควบคุมนะครับด้วยการชิมก่อนนะครับทดสอบด้วยประสาทสัมผัสหรือตอนนี้ถ้าเราเป็นผู้ประกอบการรายใหญ่ก็สามารถซื้อสิ่งที่เรียกว่า e-nose e-nose ก็คือจมูก อิเล็กทรอนิกส์นะครับในการมาวัดปริมาณค่า ทู เอ พี หรือสารหอมได้นะครับที่กรมการข้าวก็มีนะผมยังไม่เคยมีนะครับเรื่อง e-nose เนี่ยก็คือจมูกอิเล็กทรอนิกส์ที่จะใช้วัดค่า ทู เอ พี เพราะงั้นถ้าเราจะสู้เรื่องข้าวหอมกับประเทศอื่นๆเราอยากจะขายข้าวหอมได้ในราคาแพงขึ้นเราก็ต้องเอาค่า ทู เอ พี เนี่ยมาสู้แล้วก็อันนี้ก็คือกระบวนการจัดการโลจิสติกส์ที่เราพูดถึงนะครับเพราะงั้นการจัดการโลจิสติกส์เนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกับเรื่องคุณภาพของผลิตภัณฑ์มากเลย